ขึ้น โดยมีตัวแปรต้นหลักมาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน ซึ่งตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ จนธนาคารอย่างน้อย2แห่งล้มลง แล้วก็ให้ธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็กและธนาคารเล็ก และธนาคารใหญ่ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก ซึ่งมีการประเมินว่าเศรษฐกิจกำลังตกต่ำไม่ต้องแปลกใจฮะการทำสงครามหรือยุให้มีการทำสงครามจึงเกิด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศต้องยอมรับนะครับน่าจับตามมองเพราะตอนนี้กำลังเริ่มเกิดสงครามในซูดาน ควบคู่กับยูเครน New York Times นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกาและฝ่ายตะวันตกยังคงจัดอาวุธให้กับยูเครน ขาดอีกเยอะนะสำหรับใช้รุกตีรัสเซียในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรไม่ได้ส่งพวกรถถังเครื่องกระสุนสำหรับปืนใหญ่ตลอดจน ยุทโธปกรณ์สัมภาระอื่นๆไปที่ยูเครนเพียงพอสำหรับการเปิดการรุกช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับเพื่อเล่นงานรัสเซียตามที่มีการประเมินความต้องการใช้เอาไว้ หนังสือพิมพ์ New York Times นะครับรายงานว่านะฮะอ้างอิงเอกสารของเพนตากอนนะฮะที่ถูกปล่อยรั่วไหลออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับซึ่งระบุว่าเป็นฝีมือ นะของทหารสหรัฐอเมริกาเองที่มีการปล่อยออกมา ในขณะที่จีนยั่ว ยื่นประท้วงเกาหลีใต้หลังประธานาธิบดีโสมขาวบอกว่าเรื่องไต้หวัน เป็นเรื่องปัญหาของโลก สงครามน้ำลายระหว่างจีนกับเกาหลีใต้สืบเนื่องจากประธานาธิบดีของ เกาหลีใต้ผู้แสดงความเห็นในประเด็นปัญหาไต้หวันยังคงไม่มีทีท่าจะเลิกรานะครับโดยคราวนี้รอง นายกรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนฮะซุนเหวยตง ยื่นประท้วงอย่างขึงขังต่อเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ ในเรื่องคำพูดที่ผิดพลาดของประมุข ของโสมขาว ทั้งนี้ความแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของจีนฮะก็มีการออกแถลงตอบโต้ในลักษณะดังกล่าว ในขณะที่ปรินซ์ วิลเลียมทรงเล่นมุกนะครับรัชทายาทอังกฤษปลอมเป็นกัปตันร้านช่วยภัตตาคารเจ้าเก่งรับโทรศัพท์ลูกค้าจองโต๊ะ เจ้าชายวิลเลียมปรินซ์แห่งเวลส์นะครับทรงเล่นมุกน่ารัก ปลอมพระองค์เป็นกัปตันภัตตาคารอาหารอินเดียในเบอร์กิงแฮม ช่วยเจ้าของร้าน รับโทรศัพท์จองโต๊ะทุกคนหัวเราะกันครื้นเครงเพราะพระองค์ทรงเล่นบทได้แนบเนียนและ ทำออเดอร์นะฮะจากลูกค้า ภารตะได้ราบรื่นเรียบร้อยนะครับเหตุการณ์สนุกสนานเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บใน วิสาหกิจ SME เจ้าอร่อยของนครเบอร์กิงแฮม เมืองใหญ่อันดับ2ของอังกฤษ นะครับปรากฏ แบบเซอร์ไพรส์นะครับขำกลิ้งใน คลิป การเสด็จเยือนเพื่อส่งเสริมความเป็นมหานครแห่งวัฒนธรรมอันหลากหลาย และเพื่อโปรโมทอุตสาหกรรมนะฮะสร้างสวรรค์ เมื่อช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมา ในขณะที่สื่อนอกก็มีการรายงานไทยเผชิญกับนะครับ heat wave ร้อนนะครับเตือนให้อยู่ในตัวอาคารเพื่อความปลอดภัย ดับล่าสุดระหว่างไปรอรับรถกลางวันป่วยมะเร็ง สำนักข่าวรอยเตอร์ AP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาของไทย ออกคำเตือนพื้นที่ขนาดใหญ่ของไทยกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนสูงแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสูงสุด 43 องศาเซลเซียส เตือนให้หลบอยู่ในอาคาร <coughs> ที่ ร่มเพื่อความปลอดภัย ผู้เสียชีวิตรายล่าสุดเป็นลุงวัย 51 ปี ป่วยโรคมะเร็งเสียชีวิตระหว่างอยู่ในลานจอดรถนะอำเภอฉะเชิงเทรา เพราะร้อนจัด นักวิชาการเผยผลการวิจัย พิมพ์ลงวารสารชื่อดังนะครับเมื่อต้นปีนี้พบการปลูกต้นไม้ในเมืองเพิ่มขึ้นเพียง 30% สามารถลดอุณหภูมิได้เพียง 0.4 องศาเซลเซียสในช่วงหน้าร้อน และลดตัวเลขการเสียชีวิต ที่เกี่ยวกับอากาศร้อนนะฮะได้ถึง 1 ใน 3 เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ New York Times นะครับพบมือปล่อยเอกสารลับ ของทางเพนทากอนนะ รั่วความลับ Intel ไม่เกิน 48 ชั่วโมงหลังสงครามยูเครนนั้นเริ่มทำการเปิดฉาก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหนังสือพิมพ์ New York Times นะครับรายงานว่าทหาร National Guard รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับแจ็ค ไทเซียรานะครับปล่อยเอกสารลับของสหรัฐอเมริกาในกลุ่มแชทมากกว่าที่คาดคิดเอาไว้ โดยปล่อยตั้งแต่ยังไม่ถึง 48 ชั่วโมงหลังสงครามยูเครนเปิดฉากเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยโพสต์อ้างเห็นรายงานเพนตากอน กล่าวว่าใช้ 1 ใน 3 ของกองกำลังในการรุกราน Business Insider นะครับรายงานว่าเป็นที่ฮือฮาเมื่อพบว่าทหาร อากาศนะครับ National Guard รัฐเมสซาชูเซตส์นะครับแจ็ค ทาเซียราตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญทางไอทีได้เปิดเผยเอกสารลับ ของทางฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ไปไกลกว่าที่คาดคิดไว้แต่แรกหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ยังค้นพบว่า ทาเซียราเป็นสมาชิกกลุ่มแชทนะครับ Discord ที่ได้แชร์ข้อมูลความลับข่าวกรองทางทหารเกี่ยวกับสงครามยูเครน ไม่ถึง 48 ชั่วโมงหลังรัสเซียรุกรานเมื่อ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2022 นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นไม่ทนฮะประกาศเตรียมพร้อมจะสอยดาวเทียมของทางฝั่งเกาหลีเหนือ หากมีความจำเป็นบังคับ สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ารัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่น นะครับแถลงสั่งการกำลังสอบปกป้องตนเองที่ญี่ปุ่นนะพยายาม ต้องยิงดาวเทียมสอดแนมเกาหลีเหนือนะครับหากเกิดตกลงภายในดินแดนอาทิตย์อุทัย หลังวันพุธที่ผ่านมาสำนักงาน ข่าวทางการของเกาหลีเหนือ KCNA แถลงผู้นำเปียงยางคิมจองอึนยืนกรานดาวเทียมนะจรกรรมลับทางทหารมีขึ้น เพื่อสกัดภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งซูดานยังคงไม่จบยังคงเป็นสงครามใหญ่ รัฐบาลมีการติดตามอย่างใกล้ชิดเตรียมอพยพคนไทยสู่ที่ปลอดภัย รัชชาเผยรัฐบาลติดตามการเคลื่อนไหว ความไม่สงบในซูดานอย่างใกล้ชิดจ่ออพยพคนไทยนักศึกษาไทยไปยังพื้นที่ปลอดภัย ด้านทหารอากาศก็เตรียมรับมือเดินทางพากลับประเทศไทยหลังทราบเส้นทางที่แน่ชัดนะครับในขณะที่คนเกาหลีใต้2ใน3อยากได้นิวเคลียร์สู้เปียงยางนะครับแต่ เสีย อาจจะมากกว่าดี ชาวเกาหลีใต้กว่า2ใน3นะครับสนับสนุนให้ประเทศพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตนเอง แต่นักวิเคราะห์หลายคนเตือนว่าผลที่ได้อาจจะตามมาเป็นผลเสียมากกว่าเป็นผลดี นะครับส่วนชาวต่างชาติตอนนี้ก็ทยอยออกจากซูดานฮะต่างชาติทยอยออกจากซูดานขณะที่การสู้รบระหว่างกองกำลังทางทหารยังคงดำเนินต่อไปในกรุงคาทูมฮะซึ่งยาวนานมาแล้วประมาณ2สัปดาห์ ออสเตรเลียพบซากเรือ นะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ของญี่ปุ่น นักสำรวจใต้ทะเล ออสเตรเลียพบซากขนส่งเรือสัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งบรรทุกทหารออสเตรเลียและพลเรือนจำนวน 1,000 คนหลังจากถูกโจมตีและอับปาง ในน่านน้ำฟิลิปปินส์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ผ่านมา เกิดเหตุกราดยิง ดับเกิดขึ้นในแอฟริกาใต้มีคนเสียชีวิตถึง10รายเลยทีเดียว กลุ่มมือปืนบุกกราดยิงหลังหนึ่งในเมืองตะวันออกของแอฟริกาใต้สังหารสมาชิกครอบครัวไป100ชีวิตนะฮะก่อนที่จะมีการ ยิงต่อสู้กับทางฝั่งของ ตำรวจนะครับในขณะที่ ในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจ นะครับเรื่องของไต้หวันกำลังเป็นประเด็นสำคัญซึ่งปรากฏว่าทางฝั่งเกาหลีใต้ เข้ามาทำการแทรกแซงกิจการภายในของจีนและบอกว่าปัญหาไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องระดับโลก ทำให้จีนออกหนังสืออย่างเป็นทางการทำการประท้วง ในส่วนของเกาหลีใต้ นะครับที่ประธานาธิบดีได้มีการพูดแทรกแซงกิจการภายในของจีนนะเรื่องของไต้หวันกับจีนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยาวนานนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกา ให้การสนับสนุน ไต้หวันด้วยการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ขายอาวุธยุทโธปกรณ์อย่าง จำนวนมาก นะครับแล้วก็มีการให้ ไช่อินเหวินประธานาธิบดีของไต้หวันเดินทางไปพบกับประธานรัฐสภาของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ทำให้จีนนั้นเกิดความเดือดดาลจนมีการปิดน่านน้ำนะบริเวณ ช่องแคบไต้หวันนะแล้วทำการซ้อมรบเพื่อทำการข่มขู่ไต้หวันอย่างเป็นทางการ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจตอนนี้ นะครับความขัดแย้งกำลังหันมานะอยู่ในแอฟริกา นะครับอยู่ในซูดาน นะอยู่ในยูเครน และก็กำลังมีการปลุกให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นในฝั่งของเอเชีย ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรใครได้ประโยชน์ในเชิงงานสังเคราะห์ประเทศที่ได้ประโยชน์จากสงครามในซูดานที่เกิดสงครามใหม่ขึ้นมา ประเทศที่ได้ประโยชน์นี้ไม่พ้นนะ เป็นฝั่งสหภาพยุโรปที่ต้องการขายอาวุธให้มากขึ้น การยุให้กองกำลังอีกฝ่ายบุกเข้าทำการยึดและบอกว่าให้การสนับสนุน ในการเปลี่ยนแปลงในซูดานคงเป็นคำตอบ นะครับในลักษณะเดียวกันไม่ต่างจาก การสนับสนุนยูเครนรบกับรัสเซียการสนับสนุนไต้หวันรบกับจีน นะครับตอนนี้ทำไมเป็นแบบนั้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วสาเหตุเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ อัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นราคาพลังงานที่กำลังพุ่งสูงขึ้นโดยมีตัวแปรต้นหลักมาจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันซึ่งตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ จนธนาคารอย่างน้อย2แห่งล้มลงแล้วก็ให้ธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็กและธนาคารเล็ก และธนาคารใหญ่ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากซึ่งมีการประเมินว่าเศรษฐกิจกำลังตกต่ำไม่ต้องแปลกใจฮะการทำสงครามหรือยุให้มีการทำสงครามจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ